นี่นะครับแม่ผู้ใหญ่มานะครับ น่าจะเป็นบายสีเนาะ บายสีชุดใหญ่นะครับ พ่อสวัสดีครับ นี่
แม่นั่งหลังก็ลงทุน
<laughs>
นั่งหลัง
อ๋อเป็นชุดบายสี
ลงทุนไม่ได้
ชุดพานนะครับ
ละล้มบ่ละลูก
ต้องจับมา
ไอ้พ่อ
เนี่ยผู้ใหญ่นิ่มมาแต่เช้านะครับ
มาเลยลุง พ่อถอยเข้ามาเลยพ่อลุง
พ่อ วันหน้าถอยเข้าไปเลยพะนะลุงว่าถอยเข้าไปเลย
ถอยได้
เหยียบได้แล้วเหยียบได้แล้วครับ โจ้เปิดประตูเอาอีกเนี่ย
ฝีมือเหมือนเขาหรือเปล่า
เกยเกยเกย เนี่ยบรรยากาศตอนเช้านะครับหน้าบ้านลุงพลนะครับ พ่อใหญ่นิ่มกับแม่ออฟนะครับ ฝากเลือกที
โจ้เปิดแม่ผู้ใหญ่
ไข่เอาไว้ อันนี้เรายังไม่ได้อ่านนะยังไม่ได้เสียบดอก
ถาดผลไม้เอามาไป ใส่ถาดผลไม้มา
ไปซ่อน
นี่นะครับ
เออเฮาเฮาตั้งมาเสียก่อนแล้วยังปู แล้วยังจับ
อืม นะครับก็ไป ใส่บาตรกันนะครับไปเดี๋ยวมาใส่บาตรกันนะครับ ป้าป้าสวัสดีครับนี่นะครับ
ที่บอกแบบอะไรนะที่ป้าจดไว้ให้มันมีอยู่ชื่อนะ แล้วก็ขันหมักเบงที่เป็นขันห้าน่ะคู่นั้นคู่เล็ก
นะครับนะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยว
แล้วผล ผลไม้ผลไม้ ผลไม้แป๊บ
ป้าได้ครบแล้วผลไม้ ป้าได้ครบแล้วผลไม้น่ะ ฮะ ได้แล้วผลไม้
ได้อยู่
ออกหมดเลยป่ะป้า
แล้วก็ไปซื้อมาอยู่
ออกหมดเลยป่ะ
เออเอาไปเลย
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ เหยียบได้แล้ว
อ่า
ได้แล้ว
ยังเนี่ยมาเห็นติดเองไข่ยัง
นะครับพระก็มาแล้วนะครับพระมาแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าป้าป้าก็เตรียมใส่บาตรด้วยนะครับป้าเตรียมใส่บาตรด้วยนะครับ อ่าครับป้าใส่บาตรแล้วนะครับ
นี่ครับ เนี่ยป้าแต๋นก็ใส่บาตรแต่เช้านะครับวันนี้วันดีนะครับวันนี้ ตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มาถึงเมื่อคืนบ่
ครับ
ครับ
ครับตาชาญ
มาถึงเมื่อคืน อ้าวแล้วแล้วเพื่อนไม่ได้มาไหม
เพื่อนกลับภาคเหนือครับ
ฮะ
กลับเหนือกลับลำพูน
อาร์ตเลย
บ้านนี่เมียเพิ่นอยู่ลำพูน
โอ้
พาเมียกลับบ้าน
<laughs> บ่
ครับ
คือว่าคือว่าเป็นตัวคนเดียวเราพูดบ่แม่นนะคุยกัน
เพิ่นอยู่อุบล
แม่น
นะครับตาชาญถามหาจ่าอาร์ตนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ
วันนี้แม่ จ้ะ ต้องหาทานอีก มีมะพร้าวอีก ถึงแล้วบ่ลูก ช่องน้องออฟกกอกขอ เอ่อจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะครับลุงจัดของอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
อันนี้มันแก้วหนึ่ง บ่ลุงแก้วน้ำเดี๋ยว พ่อก็เอาเอาไป
เสียบเลยก็ได้ครับเสียบเลย น้ำถวายเป็นขวดก็ได้ เออน้ำเลย
ยังเลยพอ <coughs> กล้วยยังบ่มี กล้วยด้วยนะครับ
มันไม่ได้นะคะ
บรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่บ้านลุงก็เตรียมงานนะครับ เตรียมไหว้ ศาลพระพรหมนะครับ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะครับ ล่าสุด ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พงครับ อาพงปะปะฟื้นดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยบรรยากาศเช้าๆนะครับ หมอกเยอะนะครับวันนี้ ไปหมดแล้ว ของรถใครมานะครับรถ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ